สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ช่องลุงบุญพาชมนะครับ คืนนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาชมทุเรียนกันอีกครั้งครับทำไมต้องมาดูตอนกลางคืนนะครับ เพื่อนๆครับ มีเหตุที่จะให้ดูนะครับ เพื่อนๆดู ใบทุเรียนครับ ใบทุเรียนจะ แหว่งไปแบบนี้นะครับ โดนแมลงกัดกินนะครับ นี่ครับ เกิดจากแมลงตัวใดครับ เดี๋ยวต้องมาหาครับตอนกลางคืนครับ แมลงตัวนี้ เขาจะ หากินตอนกลางคืนนะครับ หากินตอนกลางคืน ดูดิครับเพื่อนๆครับ ใบจะแหว่ง เหลือแค่หนึ่งซีกนะครับ ของลุงบุญเป็นทุเรียนที่ ไม่ได้ฉีด สารเคมีนะครับ ไม่ฉีดสารเคมีใดๆนะครับ ปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ให้แต่ ปุ๋ยกับ ธาตุอาหารรองครับมาหมักแค่นั้นนะครับ คืนนี้พาเพื่อนๆมาดูครับ สาเหตุที่ใบ ของทุเรียน ถูกกัดกินแหว่งไปแบบนี้เป็น แมลงตัวใดครับ ที่มากัดกินแบบนี้ครับ ต้องมาส่องครับ ส่องหาตอนกลางคืนครับ แมลงเหล่านี้กลางวันจะไม่ค่อยออกหากินนะครับ มีผลกระทบมากๆนะครับ มีผลกระทบมากๆ เมื่อใบถูกกัดกินแหว่งไปแบบนี้นะครับ การเจริญเติบโต การปรุงอาหารก็จะ ลดน้อยถอยลงครับอีกอย่างทุเรียนของเราก็จะดูไม่สวยงามนะครับ ต้องมาส่องหานะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ ตัวนี้เองครับ นี่ครับ เป็นแมลงที่คอยกัดกินนะครับ ทางบ้านเพื่อนๆเรียกว่าแมลงอะไรครับ นี่ครับ ทางบ้านลุงบุญนะครับ จะเรียกกันว่า แมลง จูจี้หรือว่า แมลงก้องแกล้งนะครับ เป็นแมลงที่ มักออกหากินในตอนกลางคืนนะครับ มักออกหากินในตอนกลางคืน จนกลางวันเขาจะนอนนะครับแมลงเหล่านี้นะครับ นี่ครับ ก็ต้องขยันหานะครับ มันส่องดูนะครับ ใบทุเรียนก็จะ เป็นรูแบบนี้นะครับนี่ครับ ใบทุเรียนก็จะเป็นรูนะครับถูกกัดกินนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพลิกให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ เขาก็เริ่มที่จะกัดกินไปแล้วนะครับ นี่เป็น แมลงที่กัดกินใบทุเรียนนะครับเพื่อนๆครับ บ้านลุงบุญ เรียกว่าแมงจู้จี้ นะครับ หรือว่าแมลงกล้องแกล้งครับ จะหากินตอนกลางคืนนะครับ จะหากินตอนกลางคืน ก็จะทำให้ทุเรียนของเรานะครับ ใบ เป็นเกิดการเป็นรูฉีกขาดนะครับ ก็ส่งผลให้ทุเรียนของเรานะครับดูไม่สวยงามส่งผลให้ ต่อการ เจริญเติบโตนะครับต่อการปรุงอาหารนะครับ ต้องหมั่นดูนะครับของลุงบุญ ไม่ได้มาดูครับ นี่ครับคืนนี้พาเพื่อนๆมาส่องดูนะครับ ก็มาเจอเต็มๆครับนี่ครับ นี่เป็นแค่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็เจอแค่ตัวเดียวครับ ถ้า หลายๆตัวก็เพื่อนๆคิดดูครับ ก็จะต้องหมดไปทั้งต้นนะครับนี่ครับ เป็นรอยกัดกินนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นรอยกัดกิน นี่ครับ ก็ต้องกำจัดทิ้งนะครับกำจัดทิ้ง ไม่อย่างนั้นเมื่อเขากัดกินไปแล้วก็โต ขึ้นมาแล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ จะทำให้ ทุเรียนของเรานะครับ โดนกัดกินไปเรื่อยๆนะครับโดนกัดกินไปเรื่อยๆ ก็มันส่องนะครับมาส่องมาดูนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตัวกินใบของทุเรียนนะครับ จะหาเจอหาได้ ในตอนกลางคืนนะครับ ในตอนกลางคืนเขาจะออกหากินนะครับ แต่ส่วนกลางวันนะครับเขาจะนอนนะครับ นี่ครับ เริ่มที่จะบินไปแล้วนะครับ แมลงจำพวกนี้นะครับ จะ ขยายพันธุ์อยู่ใน มูลสัตว์นะครับ จำพวก มูลวัว มูลไก่นั่นแหละครับ หรือว่าขี้วัวขี้ไก่นะครับ เขาจะ ไปขยายพันธุ์อยู่ในดินนะครับ แล้วก็ เจริญ เติบโตขึ้นมาก็จะ กลายมาเป็นแมลงกินใบ ทุเรียนของเรานะครับ ครับก็ บินไปแล้วครับตัวนี้บินไปแล้วครับลุงบุญจัดการไม่ทันครับเอาปล่อยไปครับ ครับก็เป็น ศัตรูของทุเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เม้นต์กันเข้ามาครับพูดคุย แสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ครับก็สำหรับท้ายนี้นะครับท้ายนี้ ก็อวยพรเพื่อนๆครับจงโชคดีมีความสุขครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ